สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับ กับช่องไอ้หนุ่มตีนดอยครับ วันนี้ครับ เราจะไปย้ายตอนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ เปิ้นอยากหันผึ้งชันโรงนะครับเนาะ น้ำผึ้งครับ ตี้เป๋นน้ำนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ น้ำผึ้ง ผึ้งชันโรงนะครับ สีน้ำ สีน้ำประมาณนี้ครับ กองบ่เสี้ยงเลยนะครับเนาะ ถ้ากองเสี้ยงก็จะเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่าขวดนะครับ ก็ขายไปแล้ว 10 กว่าขวดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผ่อกั๋นปู๊นครับเนาะ ไปถึงตี้ต้นตอปู๊นนะครับ ก็ห่างบ้านประมาณเกือบ 10 กิโลนะครับ ย้ายมาเลี้ยงไว้ในสวนนะครับ ก็เขาว่าตอแดงย้ายเลี้ยงบ่ได้นะครับเนาะ แต่ผมก็ย้ายมาเลี้ยงได้ละ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นครับผม ครับ ต๋อนนี้ก็มาถึงนะครับ แต่บ่ถึงต้นเลยเนาะ บ่ถึงสวนละ ปู๊นครับ ฮังตออยู่ปู๊นครับ ปู๊น ปู๊นครับ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาอย่างมาก่อนครับ โอ้ อันนี้ก็เฮาได้เฮาว่าเขาแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวผมขอเดินไปเริ่มปู๊นก่อนนะครับ เอาสัมภาระก่อนครับเนาะ นี่ครับ ผมก็มาถึงนะฮะ ต้นแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้เลย นี่ครับ ความสูงก็ 10 กว่าเมตรนะครับ ตอแดงอยู่ป๋ายนะครับเนาะ บนนะครับ ก็เขาว่าย้ายบ่ได้ ย้ายเลี้ยงได้ก้านะครับ ก็ถามก็งงครับเนาะ ว่าเลี้ยงได้ก่อ เลี้ยงได้บ่ได้อันนะครับ แต่ผมเลี้ยงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตอแดงอยู่บนครับ กลางนะครับเนาะ ก็ครับ เดี๋ยวผมขอใส่ชุดใส่หยังก่อนนะครับเนาะ ความสูงก็ประมาณ 10 ถ้อยนะครับ ประมาณ 10 12 ถ้อย 13 ถ้อยแล้วว่า ขึ้นไปปุ๊บมันเป๋นกิ่งนะครับเนาะ มันเป๋นกิ่งปุ๊บ เฮาไต่ขึ้นไปได้ง่ายนะครับ ครับ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นเนาะ ต๋อนใส่ชุดแล้วผมก็เอาใส่ เอากล้องติดหมวกก็เลยครับ เดี๋ยวผ่อนะครับผม ครับ เอาไว้กั๋นนะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นแล้วครับ ตอกประมาณสามครั้งนะครับ ก็ประมาณ 65 ถึง 70 เซนนะครับ แต่ถ้าจะขึ้นผึ้งนี่ 70 ถึง 80 เซนนะครับ ขึ้นมาต้องเช็คถุงมือตลอดนะครับ ถุงมือจะรุดก่อนรุดก่อนครับ นี่กิ่งแห้งนะครับกิ่งขั้วครับยำมาได้นะครับ แต่เราให้กิ่งแห้งมันตาย ห้ามยำเด็ดขาดครับ มีคนตกตายมันนักแล้วนะครับ มาถึงต่อเนาะ เขาห้ามไว้นะครับ ห้ามใจหมุยห้ามใจมีดนะครับตัดนะครับ เพราะว่ามัน จะยังหางแตกนะเนาะ ใจเรื่อยเดียวครับ จ้าน้อยก็อดเอานะครับถ้าจะได้เลี้ยงนะครับ เมื่อแขได้ละอยู่นะครับเนาะ อดเอานะครับถ้าใครได้ไปเลี้ยงนะครับ เมื่อจะได้ก็ต้องอดนะครับ ให้คลอดด้วยหมูหังจังล้นนะครับกาบอย่างว่านะครับ อันตรายครับ เรียบร้อยครับเนาะนี่ โอ้โหเดี๋ยวนะครับต่อข้างนี้ครับแต่ผมเนี่ยโดน ไม่กี้เป็นโหลนะครับ เบาๆครับ ต้องเบาที่สุดครับ โอ้โหโดนหลายครับ เดี๋ยวก่อนครับ เนี่ย ผมก็ต้องเอาไว้นี่ครับเนาะ บ่หื้อมัน นี่ครับ หื้อแม่มันเข้ามาก่อนนะครับเนาะ ไว้อี้ก่อนนะครับ เมื่อคืนมาครับ กระสอบมาซุบกำเดียวครับเนาะ นี่เนาะ ง่ายครับ บึ้ดคืนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาผ่อกันตอนบึ้ดเมื่อคืนเนาะ หน้ากากหัวละ ผมไม่ได้ใส่แล้วก็ นี่พัดลมนะครับ ก็โอเคครับ บึ้ดเราไปผ่อกัน ตอนที่ผมกระสอบซุ่มกำครับเนาะ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 กว่านะครับเนาะ เกือบตี 5 ละ ผมก็มาเอากระสอบมา จะมาได้แล้วนะครับ แม่มันเข้าฮังหมดแล้วนะครับเนาะ แต่ผมแนะนำมาตอนเจ๊านะครับ ครับ ผมขอใส่กล้องครับเนาะ ใส่กล้องครับ แม่มันมา แม่มันเข้าหมดแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำให้มาช่วงตี ช่วงเจ๊าครับเนาะ เพราะว่ามันอย่างที่แจ้งครับ เพราะว่าเวลาเราเอาย้ายไปแล้วมันจะมีสิทธิ์อยู่สูงนะครับ ต่อแดงนะครับ ถ้าเป็นต่ออื่นบ่ว่ากันนะครับ ในต่อแดงนี่ถ้าเป็น ผมขอใส่ถุงมือกันเนาะ ถ้าเป็นต่อแดงนี่ส่วนมากเขาเลี้ยงเขาบ่ใค่อยู่นะครับ เพราะว่าเขาไปเอาเจ๊านะครับ ช่วงบ่กี่ทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่ม 2-3 ทุ่มเขาก็ไปเอาแล้วนะครับ มันบ่อยู่นะครับ มันก็เหมือนคนเฮานะครับเนาะ เวลาเฮาไปปุ๊บ ปล่อยไปเอาเปิ้นปล่อยออกปุ๊บ มันก็บ่อยู่นะครับ ช่วงมันเหมือนต่อไอ้หัวเสือต่อการครับเนาะ ต่อเสือต่อการ เวลาเฮาปล่อยออกนี่ แม่มันบ่ออกจากฮังนะครับ มันก็อยู่ในฮังนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเฮาปล่อยปุ๊บ มันออกจากฮังเลยนะครับ เฮาต้องปล่อยช่วงเจ๊าครับ ช่วงแจ้งอี้ หมากองถ้ามันออกแล้วสักกำมันก็ฮู้นะครับ ว่ามันจ๋ำตี้มันได้ครับเนาะ เดี๋ยวครับ อธิบายยากนะครับ แต่ถ้าตามหลักก็คือ มาช่วงเจ๊าอี้จะดีสุดครับ น่าจะเบิดซวกแล้ว เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ต้องย่างให้เร็วนะครับ ซุปได้แล้วเรียบร้อยแล้วมีอย่างแล้วครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใส่หุ่นไม่ได้ใส่ชุดใส่ยาครับตอนนี้ครับ ผมขับรถมาจากบ้านนี่ มอไซค์มานะครับ เกือบ10 กิโลเหมือนกันนะครับบ้านมานะครับ ขอฟังแม่มันนะครับ หนักอยู่เนาะแม่เนาะ เอาลวดมัดกัน ผมก็ลืมเตรียมลวดไว้นะครับเมื่อกี้ รู้ตัว เหตุผลที่เขา มาเลี้ยงตัวแดงกันคือว่า เอาไปแล้วบักขยูนะครับเนาะ เหมือนต่อการครับแต่ผมเอาไปนี่ อยู่ทุกครั้งนะครับ โอ้โห ครับ เรียบร้อยครับเนาะ โอเคครับ เฮาก็ปิ๊กบ้านกันนะครับ ขับรถมา เอาบ่ถึงนาทีนะครับเนาะ โอเคครับผมครับ เดี๋ยวไปผ่อกันบ้านครับผม ครับ ก็นี่ครับ มาถึงแล้วเนาะ ผมมาถึงบ้าน ผมใส่ชุดเต็มยศแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ยังว่าครับเนาะ มันต้องใกล้แจ้งนะครับ นี่ครับ พอ แล้วก็บ่แจ้งแต๊นะครับ บ่สว่างแต๊นะครับ ตรงนี้ต่อจะเริ่มหากินนะครับ เอามาช่วงนี้ได้นะครับ ไปช่วงนี้ได้ ทำไมผมถึงมาช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเริ่มหากินนะครับ อยู่แน่นอนครับ มาเวลานี้นะ ถ้ามาเวลาอื่นนี่ผมบ่ต้านะครับเนอะ หล่นไปประมาณสองสามแว่นนะครับ มันจะหล่นเขาก็เอาไปกินครับ หล่นมานะครับ หล่นน้อยเดียวนะครับ งามๆ เลยครับ มันก็งามๆ เลยครับนั่น นี่มันหล่นก็เป็นหยังนะครับ แล้วก็มัดไว้ฮะ ขอมัดเนาะ ยังไงก็อยู่นะครับ แบบนี้ครับ มีคนถามนะครับว่าทำไมถึงต้องใจ๊เลื่อยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ขนาดนี้ผมใจ๊เลื่อยนะ มันยังโว้ได้อี้นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็น เมื่อเป็นค้อนแล้วก็เหลือนี่นะครับ มันบ่อยู่นะครับ มันจังรั่วนะครับ ฮังมันบางนะครับ ช่วงฮังน้อยนะครับ มันจะหนาเหมือนตอนฮังใหญ่ครับเนาะ เหมือนกันครับเนาะ มันตัวเส้นเนาะ บ่ได้ครับเนาะ อันนี้ ผมได้ตีละนั่นตั้งตีไหมครับ นี่มันได้ครับเนาะ ทรงหังมาได้นะครับ เราต้องมาตั้งทรงหังมันได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ มาตั้งกันเนี้ย เหมือนเดิมก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ก็เนอะ ยากนะครับ สูง สูงล่ำผม อ้าว ลวดหาย ลวดหายครับ ลวดหาย อ้าว <laughs> วางลวดไว้นี่ลวดหายครับ โอ้ หางงามๆ เลยนะครับ นี่ครับ ต่อกินเนี่ยนะครับ แว่นเดียวได้ครับ เดี๋ยวขวางนี่เลยนะครับ ตัวแม่มันก็มาต้อมเหมือนเดิมครับ เจอผมหาลวดกันครับ จี้ผมลวดขว้างหน่อยครับ ไปแล้วครับ บ่กี่วันมันก็แป๋งคืนเหมือนเดิมครับเนี่ย สุดมัน หน้าตี้จะมีแว่นนึ่งอะ มีแว่นเดียวอะ นี่ครับ งามเลยครับเนาะ เดี๋ยวมันดึงเข้าหากั๋นหมดครับ เพราะตรงไหนก็แม่นักนะครับเนาะ มันแป๋งหมดนะ เดี๋ยวมันก็แป๋งหุ้มนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ อยู่ครับ นี่อยู่ โอเคครับ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับตี้เข้ามารับชมนะครับ นี่คือก๋านย้ายต่อแดงครับเนาะ ตี้เปิ้นว่า เขาถามกั๋นนักนะครับ ว่าเลี้ยงได้ก่อ ผมก็ว่า เออ เลี้ยงได้ครับ เพราะว่าผมก็เอามาเลี้ยงหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ส่วนมากเขาจะเลี้ยงบ่อยู่กั๋นนะครับ เพราะว่าเหตุผลว่าเขาไปเอาช่วงเจ๊านะครับ ช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่นะครับ บ่ใค่อยู่นะครับ ช่วงเวลานี้เดี๋ยวมันก็เข้าฮังหมดละ แป๋งอ้อยฮัง แป๋งฮังอย่างหมดแล้วครับ ครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับผม เข้ามารับชมครับ